ผู้หญิงที่รุกหนักมาก ผู้ชายจะ จุดจุดจุด แน่นอนถ้าเกิดเราชอบใครโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเนาะเราก็อยากจะเฮ้ยมันก็ต้องจีบใช่ไหมก็คือการลงมือทำไงเราคิดแล้วว่าเราอยากจะเป็นแฟนกับเขาอ่ะถูกต้องแล้วต่อไปก็คือลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดขึ้นจริงเพื่อให้ได้คบกับเขาจริงๆดังนั้นมีน้องๆหลายๆคนก็เลยใช้วิธีการรุก จีบเลยไปหาเลยไปเคาะประตูเลยไปเอาของขวัญไปให้เลยเอาจดหมายไปให้เอาดอกไม้ไปให้เอาของขวัญไปให้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วก็เขียนว่าดื่มน้ำตามมากๆด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นผมอยากจะบอกงี้ว่าเออแล้วมันไม่ใช่สิบแปดบวกนะครับคลิปนี้ผมจะบอกกับน้องๆทุกคนว่าระวังดีๆอย่าระวังเลยห้ามเลยดีกว่าอย่ารุกหนักครับ ต้องใช้ศิลปะในการลุกนะครับก็คือเวลาเราลุกขึ้นมาแล้วเรานั่งมันจะได้ไม่เวียนหัวไม่ใช่นะครับ นะก็แอบเล่นมุกไปบ้างโอเคมาต่อดีกว่าผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก่อนว่าผู้หญิงที่รุกหนักมากผู้ชายมักจะวิ่งหนี ย้ำนะครับถ้าเราไปรุกหนักลุกตลอดลุกตลอดเวลาเนี่ยเขาจะวิ่งหนีมันเป็นธรรมชาติไงครับแต่ก็มีข้อยกเว้นนะถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นชอบคุณอยู่แล้วมันก็ไม่ยากนะครับแต่ส่วนใหญ่อะเขายังไม่ได้มีใจให้ไงแล้วเราไปชอบใช่ไหมแล้วเราไปรุกอ่ะเขาก็จะลุกเขาก็ลุกเหมือนกันเราลุกเขาก็ลุกแต่เขาลุกหนีไงดังนั้นเนี่ยต้องระวังตรงนี้ดีๆนะครับตัวผมเองก็เจอเช่นเดียวกันนะก็เคยมีถึงหน้าตาจะไม่เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็มีก็คือมีตอนสมัยที่ผมเรียนอยู่ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่หลายคนน่าจะอยู่ในขอนแก่นม.ขอนแก่นใช่ไหมครับยกมือนะครับอ่า ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีหอพักเนาะสมัยก่อนหอพักอยู่หลังมอก็จะแบบเป็นเหมือนห้องแถวอ่ะไม่ได้เป็นตึกโอ้โหเหมือนสมัยนี้นะเป็นห้องแถวแล้วทีเนี้ยผมก็ไปอยู่ห้องนึงกับเพื่อนที่จบมาจากโรงเรียนเดียวกันอยู่ๆเราไม่ได้คิดอะไรนะนะพอมีวันหนึ่งอ่ะก็มีจดหมายและของขวัญนะครับมาให้ แล้วผมไม่ได้คิดอะไรนะนึกว่าให้เพื่อน ปรากฏว่าเอามาดูอ้าวมันเป็นของเราแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งก็มีเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเขาเนี่ยมาบอกอ๋อ คนนั้นชอบคนนี้ชอบเราก็โอเคเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเราเราก็รู้สึกดีเนาะคนมีคนมาชอบเราแต่พอแบบเขารุกหนักเกินไปบางทีเขามาหาเขามาเคาะหน้าห้องเขาไปตรงนั้นตรงนี้โทรศัพท์มาตอนดึกๆดื่นๆเปิดเพลงอะไรให้ฟังเราก็ละอ่านหนังสือคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยแปลกๆอ่ะเข้าใจไหมครับเสน่ห์ของผู้หญิงคนนั้นจะลดลงไปนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าเราจะต้องเทคนิคนะครับอ่ะพูดเทคนิคไปเลยไม่ใช่ว่าการจีบหรือการรุกมันไม่ดีหรอกแต่ว่าให้เป็นจังหวะจากโคนแอบก็คือเหมือนกับว่าที่ผมพูดเสมอไงรู้แบบจีบไปนิดนึง แล้วก็หยุดนิดนึง วิ่งตามเดินตามถอยไปวิ่งมาก้าวไปเดินข้ามสะพานดึงสะพานออกค่อยๆก้าวหยุดบ้างถอยบ้างเข้าใจไหมครับ อันนี้ไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์นะครับหยุดบ้างถอยไปเดินกลับวิ่งไปวิ่งมายกมืออ่ะเดี๋ยวหลายคนได้จังหวะนี้เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ไปเล่นเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้เขารู้ว่าอ๋อมีผู้หญิงตัวเล็กๆเล็กมากอยู่บนโลกที่แอบปลื้มเขาอยู่นะแต่ก็เหมือนจะไม่ปลื้มเว้ย ก็แอบชอบอยู่นะแต่ตกลงชอบฉันหรือเปล่าวะนะครับนี่คือเทคนิคนะที่ผมพูดหลายคลิปเลยวันนี้ก็เลยมาย้ำอีกครั้งนึงแล้วก็จะบอกน้องๆหลายๆคนนะครับลองดูคอมเมนต์ก็ได้ในหลายๆคลิปหรือว่าคลิปนี้ก็ได้ใครที่เคยเกิดขึ้นนะครับลองคอมเมนต์เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆซิที่ว่าบอกไปเลย ฉันบอกว่าชอบไปเลยแค่ได้จบๆไปแค่ได้ไม่เครียดนะครับแต่สุดท้ายแล้วร้อยทั้งร้อยไม่ใช่ร้อยทั้งร้อยก็ส่วนใหญ่แหละก็คือแบบเขาห่างออกไป <laughs> เขาหนีออกไปหรือจากเป็นเพื่อนก็ห่างไปจากที่เคยคุยก็ไม่คุยนะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าเขาชอบอันเนี้ยจีบเลยรุกเลยคุณก็ได้ใจอยู่ดีเพราะเขาชอบคุณอยู่แล้วไงนี่คือข้อแตกต่างนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ